ดีท่านผู้ชมเด้อพี่น้องป้องปาย มื้อวานก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ฝนตกยังมื้อว่ามันสิเซา ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งคือกันนะจ้า มื้อเก่าวันเก่าล่ะ มื้อใดฝนก็ตกพี่น้อง น้ำเต็มท่วมเลย หลังบ้านก็สิได้เคลียร์ใหม่เบิด เบิ่งน้ำเต็มเลยพุ้น ฝนตกแฮงคัก คอกก็เปียก ก็เลยเกี่ยวเอาหญ้าอันเนเปีย อันหญ้าหวาน อยู่สวนแต่เช้าๆ พุ้นล่ะจ้านี่ เกี่ยวใส่หม่องนี้ แล้วเฮาก็เอามาให้อันนี้ ให้งัวกินบาดนี้ พุ้น มันกินอิ่มแล้วมันก็ไปพุ้นแล้วพี่น้อง พุ้นก็ไปยืนกินเฟียงอยู่พุ้น นี่ก็ได้ตะ มา กินเลย มันอยากกินเกลือแร่ มันคาอีขาว กินเฟียง กินหญ้าบ่อิ่มมันก็ไปยืนกินเฟียงอยู่พุ้นแล้วกัน